สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอทำน้ำมะนาวใช้ข้ามปีเลย เหมาะสำหรับคนที่ต้องใช้มะนาวอยู่แล้วบ่อยๆ แล้วก็เวลาหน้ามะนาวมันแล้งเนี่ย มันจะแพงมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่เราจะเก็บน้ำมะนาวที่เอามาเอ่อเอามาใช้ได้นานๆนะคะ เพื่อนๆคะใช้ได้ข้ามปีเลยเก็บไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันค่ะ เจ๊ปานได้มะนาวแป้นจากเมืองเพชรนะคะ นำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ด้วยความที่มะนาวเขาสดนะคะ เปลือกเขาก็ยังหนาอยู่ เราก็จะใช้วิธีง่ายๆ ที่จะทำให้เปลือกเขานิ่มขึ้น ก็เอามือนะคะคลึงเปลือกเลย ให้เขานิ่มขึ้นนะคะ เวลาบีบจะได้ง่าย หั่นครึ่งเลยค่ะ บีบน้ำออกมาเลยนะคะ มีเครื่องทุ่นแรงก็เอาเครื่องทุ่นแรงนะคะ ไม่มีก็ใช้มือบีบธรรมดาได้เลย จะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าเม็ดมันจะออก ก็จะยุ่งยากนิดนึงเดี๋ยวต้องเอาเม็ดออกนะคะ บีบเพลินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ได้น้ำมะนาวแล้วเราก็จะเอามาหยอดใส่พิมพ์นะคะเพื่อนๆ เจ๊ปานใช้เครื่องทุ่นแรงเป็น กาใส่น้ำนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่หก ถ้าไม่มีก็ใส่ช้อนเอามาตักทีละหยอดทีละทีละช้อนก็ได้ค่ะ ส่วนพิมพ์นะคะ เจ๊ปานก็ใช้ซิลิโคน เพราะว่าเดี๋ยวพอมันแข็งตัวเนี่ยจะได้แกะได้ง่าย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีใช้ถ้วยหรือภาชนะอะไรก็ได้ค่ะ เป็นพิมพ์ ถ้าไม่มีจริงๆใส่ถุงน้ำจิ้มก็ได้นะคะ ถุงน้ำจิ้มก็ใส่ได้ แล้วมัดจุกให้แน่นๆ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะเอาไปแช่ช่องฟิตไว้หนึ่งคืน เดี๋ยวมาดูผลงานกันค่ะ ผ่านมาหนึ่งวันแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำมะนาวที่แช่ในช่องฟิตก็แข็งตัวแล้วนะคะ เจ๊ปานก็จะแกะมาจากพิมพ์นะคะ ก็จะมีน้ำแข็งอยู่ใต้ชามแล้วก็มีชามรอง เราก็จะแกะ น้ำมะนาว เป็นเม็ดๆออกมาแบบนี้ น่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูแล้วน่าจะเปรี้ยวดีนะคะ <laughs> เปรี้ยวปากมากเลยเนี่ย ทีนี้เราก็จะหากล่องใส่อะไรก็ได้นะคะ ที่มีฝาปิด จัดเรียงน้ำมะนาวของเราเก็บไว้ใช้ได้เลย ถ้าจะกินทีละเม็ดก็เอามาละลายนะคะ ให้มันละลายมันก็จะเหมือนน้ำมะนาวปกติเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ หาฝาปิด ใส่ไว้ในช่องฟิตตู้เย็น เก็บไว้เลย ข้ามปีใช้ได้นานๆเลยค่ะ เจ๊ปานฝากเคล็ดลับนี้ไว้สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะใช้มะนาวเยอะๆ ตอนที่มันถูกๆเนี่ยเราก็หาซื้อง่ายนะคะ แต่ถ้าตอนแพงๆมันก็จะแพงมาก อันนี้เป็นเคล็ดลับที่ดีในการช่วยในการถนอมอาหารด้วยค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ